สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 23 พฤษภาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับได้เดินทางเยือนกองกำลังที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด่านหน้าในแคว้นโดเนตสก์ทางตะวันออกของประเทศภายหลังกลับจากเดินทางเยือนต่างประเทศซึ่งกองทัพรัสเซียพยายามอย่างมากที่จะยึดครองแคว้นดังกล่าวก่อนหน้านี้เซเลนสกี้ซึ่งอยู่กับเจ้าหน้าที่อาวุโสที่รับผิดชอบกองกำลังภาคพื้นดินท่ามกลางด่านหน้ากล่าวว่าตนเยี่ยมเยือนกองกำลังด่านหน้าเมืองวูกันดาและมาอินคาในแคว้นโดเนตสก์เพื่อแสดงความยินดีแก่ทหารเนื่องในวันนาวิกโยธินของยูเครน โดยทางด้านผู้นำของยูเครนได้โพสต์รูปภาพแสดงตัวตนของตนเองมอบรางวัลและถ่ายรูปหมู่ร่วมกับนาวิกโยธินในสถานที่แสงสลัวแห่งนี้ทั้งนี้กองกำลังยูเครนสกัดกั้นกองทัพรัสเซียรอบๆเมืองวูกันดาในการต่อสู้ในช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาซึ่งทำให้รัสเซียนั้นขยายพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวได้อย่างจำกัดเซเลนสกี้กล่าวอีกว่าทุกวันในสนามรบนาวิกโยธินยูเครนพิสูจน์ว่าเป็นกองกำลังทรงพลังที่ทำลายศัตรูปลดปล่อยดินแดนยูเครนและทำภารกิจที่ยากลำบากที่สุดในสภาพแวดล้อมที่โหดมาก และยูเครนต้องการจากกองกำลังนาวิกโยธินมากกว่านี้ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยูเครนกำลังเพิ่มศักยภาพของนาวิกโยธินอย่างมากและสร้างเหล่าทัพนาวิกโยธินและว่าจะสร้างกองทัพใหม่ที่ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยให้เพิ่มเติมอีกด้วยด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นก็แจ้งว่าทางด้านมิคาอิล มิชูตินนายกรัฐมนตรีของรัสเซียก็เดินทางถึงประเทศจีนในช่วงดึกของวันที่ 22 พฤษภาคมเพื่อพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนและลงนามข้อตกลงด้านโครงสร้างพื้นฐานและการค้าหลายฉบับอีกทั้งจะเข้าร่วมการประชุมของภาคธุรกิจรัสเซียจีนรวมถึงเยือนสถาบันวิจัยปิโตรเคมีในนครเซี่ยงไฮ้ตลอดจนหารือกับผู้แทนจากคณะนักธุรกิจรัสเซียในประเทศจีนด้วยนะครับ ในขณะที่ทางด้านรัสเซียเองก็เปิดการสอบสวนครั้งใหญ่ในคดีก่อการร้ายรวมถึงการส่งอาวุธและระเบิดอย่างผิดกฎหมายในแคว้นเบลโกรอดติดกับยูเครนโดยคณะกรรมาธิการกลางด้านการสอบสวนข้อเท็จจริงมักจะรับผิดชอบคดีใหญ่ภายหลังกล่าวหาว่าถูกยูเครนบุกรุกแต่ว่าทางการยูเครนนั้นออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ ทางด้านยาเซสลาฟกราสคอฟผู้ว่าการแคว้นเบลโกรอดของรัสเซียก็ออกมาระบุนะครับว่าปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายในแคว้นเบลโกรอดที่มีพรมแดนติดกับยูเครนกำลังดำเนินการต่อไปโดยกระทรวงกลาโหมและหน่วยบังคับใช้กฎหมายกำลังขจัดการก่อการร้ายในเขตเบลโกรอดนะครับแล้วก็ในเขตไกรวรอนของแคว้นดังกล่าวจึงขอร้องให้ประชาชนในเขตพื้นที่นี้ออกจากบ้านในขณะที่ยังไม่สามารถกลับบ้านได้เนี่ยครับก็คือว่าไม่ต้องกลับเข้ามาในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังมีการดำเนินการในการที่จะจัดการกับกลุ่มที่บุกรุกเข้าไปในแคว้นเบลโกรอดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างความขัดแย้งทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีของรัสเซียนั้นก็เดินทางไปเยือนจีนเพื่อไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนด้วยครับ